มือตรงกัคเป็นใจมักับวันมือก็ขตดมาฝอนบันจาว่าส่การฝนสีการฝวนไนดิมือการฝวนสามเขามาส่วนยอดล็อกไลของสร,างรา้างปัจเัเนาะการฝวนไหนดิเขาถี่มาขาัดมาสืบันลายเขาเหตุการณ์มือพวเขามันติดปัจจัยไหนกันะปัจจัไนนะมันก็เขาไมาของสร้างมันสิสังเาตนะของสร้างมันจนถาเขาม่ติดนั่นเนาะมันจะกระไานะข่าใลรมาวันโรกรมข้าจะได้เหตุมนติดเป็นปัจจัยได้ มันเปลี่ยนเรื่งปัจจัยเข้ามาติดปันมันก็ตีเหตุการณ์ว่านะเอ่อนะเขาก็ตีสั่งนะเขาแค่มาหันนะเขาแค่มาหันเรื่องๆสิ่งๆนะเขาแค่มาหันอย่างแค่นะเขาแค่มาหันสติงเออนื่อว่ามาติดปันหลายคำหนึ่งเนี่ยมันก็ตีในปันนะเขาเคลนมาติดปันปัจจัยหรืเที่กำหนึ่งนะชี้ก็นะว่ายาเป็นปัจจัยหน่อยข้านะจีิมันก็ตีเป็นมินินะปัจจัยแน่ๆคะแนนนำตีก็เขาตีมาเหตุการณ์นะเอ่อเมื่อพวกเขามาติดเขาเน้นๆนะ ปั employer, ๊นส okay. uh, ันไมค์ก็เหมือนกันเนาะถ้ากดตีมาลัดในปันอ่าหลายเฮากปัตหลายกนะโอเคเนาะเอ่อจวสุนนเนาะมนกอันะมนะว่าเปนปัตนานะเยก็เฮาตกมีปัตนก็ิเปนปัตปัตนกอัอันนมีมาตอันนะงว่าอัอนนะอัอนลายมันมายนไว้อันดินาอินเพรก็เปิเลยเนาะ ตีมันในปันนกไลอันเขามาเติมตืออินทัฟฟี <conf> <ifiable> <Shore> ่ในฟองไลอ์เนอร์เขามาเติมตืออโนนแมตต์อินนักเลสแต่ที่ก็มันตีง่ายเลยเพื่อนเนาะนะฟองเขาขึ้นมาเตอตือการเคลัดแต่ที่ก็อ่าผู้เล็เซอเขาเติมดีจ้ะนะข้าดิการผู้เล็กเจอนะเป็นการตีในปันกาเก่งเนาะโอเคมันก็ฆ่าเขาเนาะตีมาจวนเติมขึ้นกัสหลายเก่งฆ่านะมันก็ตีมาเตอิมปัจจันหลายเก่งก็ฆ่าเนาะตีมือฟองห้อมไปแอบฆ่าเนาะเขาจะไม่มาเติมใจหรอกแต่เขาฆ่าเขาตีมาเห็นกลุ่มไว้ในเป็นเนาะ คลิกปฎานะนะคลิกปัดานะนะถ้าเขาตีมาวานะถ้าตีมาเตี้ยมตีแท่นนะปีทีคลิก .dot at นะ async listener นะเมื่อตีมาอยู่ไหน async listener interface ในก็สังเอพเขาตีมาเจอนะพอเขาตีมาเจอ interface anonymous inner class ีนก็ new async listener ในก็เยาวนะก็อารมณมาเหตุปัญหานะว่าเป็นทีน้อย interface ยังไงนอน new e x p r e ดีตรงไหนก็มาติดเป็นอันตาก็เยอะมาติดเป็นอันตายก็เยอนะทั้งหัวข้อมดจะลำตานล่นะลำตานะลำตามันถือก็ดีคู่นะข้าก็ข้าก็ดีย้ำลันดในว้ก็อยอะนะข้าก็ดึงข้าก็ขึ้นดึงก่อนนะว่าปิจับปิดสิข้าตอนนี้สองสองนะไอ้ทั้งตัวข้อมดจะลำตานิสเพิร์ชิเนียเชไงนะไปธีคลิกต้อนะ add e x p r e ดีตรงไหอีที่กลย่าไหนเป็นลำตานิสเพิร์ชินนะ note ไล่มันจะเป็น มัจัดปรดีนะเนื้นไนอไน่เนียาตีมาสเสอร์สังไหเขาตีมาสเสอร์เล็คุดอันเขาเตการมือฟองเขามาติกประดันเออเนี่ยคาดตีเหตดกางนะเออยังไม่ได้ก็อคาดตีไปตั้งเหตักางนะไ่ว่คาคาดตีมาเห็ดทีก็นะจุดแต่ตัวตัวเอาตวเป็นคำว่าวฮัลโหลอประจันอิสคลิกนเลยนะประดันอิสอคลิกะนรับนะซึ่งค่าของนมาเรียนเึินคณาติปันปัะดันไล่ฮอมเขาก็ตีหันว่าปะดันอิสคลิกนะนะนนเนยครัรรคระ โอเคเอาไว้ว่าพวกค่าข,าของมาติกเป็นปัจจัยนค่าไข่มาลายคลิกมีปลิสหลหลให้มันเปลี่ยนกาแอ่างไขา่ปีนคลิกหน่ค่าเลยดีด๋นะก็ออ่าดีไทยนะอ่าดีปัจจัยเอาไหนนะปีดีคลิกในนะเอามาใส่บนสับแทบมันเปลี่ยนอยา่างไรวะนะปีนคลิกตายก่ไนเขานะมันจะค่าของมารา้วยแนยะ่ค่าของันมาวย ถ้มัดติปันไลน่นะอ่มันก็ติดมาจว่าปันว่าซีคลิกเนี่ยนะลาดที่มันติเป็นนกไลน์อ็นะนกรลนยหลายที่ก็เอามาเติมตัวชองอนอนิเมเอินาก s ะโอเคแล้ก็คัดติ่มานในปันเชียงไล่นนะอ่าหรืปันเชียงไลน์นี่ก็คัดติมว่าให้คอมเมนต์เปยนลายก็หลาที่ก็มันติเป็นนกไลนเขามาจติมการ์ดกลาสนะการ์ดกลาสที่ก็ปีดคลิกตัวนะคัดติว่า a c ช i o n t h i น่ยค่ะทีมาเอว่า i นะ this นี่ผมว่าเป็นค l a s ลค i e นูน b e t e ้นออโอเคค่ะทีมาเตอ this ตีน้นเติมมาติมติมเลค่ะนะอ่าแล้วก็ใหยับตไว้ก่อนนะโอเคก่อนเปลี่ยนตอนะค่ะเขาก็ม a t อ e r one new นะ new เห้คือ m a t t e ว่า pattern creation ไหก็เลยนะอ่า pattern c r e a t i n ไหก็เลยนะผมว่าในค่าทีมาเตอ c o n t i n u o u new p a t t e n creation ไหนเออ ได้เหตุทีหนะปัจจัยกรสร้า n นั้นมันเตออาชินเดสธนาค่ะนะก็เป็นอะไรนมันติมันเดันคัดเียไว้ได้ข้ได้เหตุถือให้นเป็นอาชินเดสนาก็เอากอมเปิงปุ่มูฟเนกนนะก็นะอิมพีมัทีังก็อาชินเดสนานะเพราะว่าเราอิมพเมยาวเน่ยก็นะมันติมันเบนก็เปิงนะก็เปือาชินเดสธนาเป็นอินเอร์เฟมันมีไว้อัตราเมตตาเหตุเาไรเหตุ อุปารณอไรปันอัตรามมตาลายเออเนี่ยก็คาดทีมาให้อัตรามมตาอันละ action perform นะก็ action perform อ็ไรค่ะนะติ่ไทยนี่ยคาดที่มาเห้การบังน,น,นะคาดทีมาว่านะอ่า b u t t o n is being c l i c k นะถ้าเขาคนมาเรียนด้วยก็ติเหมือนมา่กล้อย่งเงี้ก็นนะอ่าเพว่าค่าของมาคม่็นมะัดิอ่ามันก็ติเปลี่ยน b u t t o n is being c l i c k นะนะอ่ะาเอาอะไรเจอจมือนะเรจะ ปกหลายเครื่องหือเนี่ยก็อ่าก็เห็นไลค์นะก็เตะติไลค์นะอ่าการเตะค่าตัวก็ค่าตัวที่ตั้งน่ะมันไปก็ที่มาเตะติลําดาอิสเตชั่นใหม่ละแกนะส่วนคนหาว